สวัสดีครับ วันนี้ร้านโฟนจีนทูยูนะครับ ก็จะมารีวิว Samsung Galaxy Grand 2 นะครับผมรุ่น MTK 6572 นะครับ ก็ตัวนี้บอดี้มาก็ค่อนข้างเหมือนแท้ บอดี้รอบข้างกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถือว่าค่อนข้างเหมือนแท้เลยนะครับ เราต่อมานะครับ เราจะมาลองดู ฝาหลังกันนะครับ นี่ครับตำแหน่งการใส่แบตนะครับ ตัว Samsung Grand 2 ตัวนี้ก็รองรับ 2 ซิมนะครับ ตัวนี้เป็น 2 ซิมไมโครนะครับ แล้วด้านบนตัวนี้ก็จะเป็นซิมเอาไว้ใส่ SD card นะครับ นี่ครับรูแฟลช ตำแหน่งบอดี้รอบข้างนะครับถือว่าค่อนข้างเหมือนแท้เลยนะครับ ตัวนี้สามารถใส่เคสแท้แบตแท้อุปกรณ์แท้ได้หมดเลยนะครับ ตัวฝาหลังก็ครับ ก็ค่อนข้าง มีความแข็งแรงมากเลยครับผม โอเคครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาลองเปิดเครื่องดูนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ ก็การบูตโลโก้ Samsung เหมือนเครื่องศูนย์แท้เลยนะครับ มาแล้วครับ นี่นะครับ จากการลองเล่นทัชสกรีนดูนะครับ ก็ถือว่าลื่นไหลเลยนะครับ นี่ครับ ตะกี้กระตุกอาจจะเครื่องเพิ่งบูตเครื่องใหม่ๆนะครับ อาจจะทำให้รวนนิดนึงนะครับ พอเครื่องเป็นปกติก็ ลื่นมากเลยครับ เห็นไหมครับ ก็ตัวนี้จะเป็น CPU MTK 6572 นะครับ RAM 512 ความจำภายใน2 กิกนะครับ นี่ครับ ลองการสัมผัส ดูเมนูนะครับ ก็สามารถใช้ Multi Window ได้ตามปกตินะครับ นี่ครับ สามารถเล่น LINE เล่น Facebook ได้ปกติเลยนะครับ นี่ครับ ก็ตัวนี้เราจะมาดูกล้องกันนะครับ ก็ตัวนี้สามารถถ่ายได้2กล้องพร้อมกันด้วยนะครับ นี่ครับ จะมาลองถ่ายดูนะครับ นี่ครับ ชัดมากครับผม นี่ครับสามารถถ่ายได้2กล้องพร้อมกันนะครับ แล้วก็สามารถเลือกตำแหน่งการวางได้ตามปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าให้มาค่อนข้างเหมือนแท้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ Air Gesture ได้นะครับ นี่ครับ ปัดซ้ายปัดขวาได้ตามปกตินะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับรองรับ 3G ทุกเครือข่ายนะครับ ถือว่าเหมือนมากเลยนะครับ ก็เมนู Setting นะครับ เราจะมาลองดูนะครับ ในแต่ละหมวด นี่ครับ ก็ตัวนี้ก็จะมี GPS ระบบนำทางพร้อมนะครับ สามารถนำทางไปไหนมาไหนได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับ อันนี้ก็การจัดการไฟล์นะครับ ก็โอเคครับผมก็ทางร้านโฟนจีน to you ก็ขอฝาก Samsung Grand 2 ด้วยนะครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อหน้าเว็บไซต์หรือว่า inbox เข้ามาใน Facebook ได้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ก็การเล่นคุกกี้รันก็ถือว่าเล่นได้สบายมากเลยนะครับ นี่ครับการตอบสนองการเล่นเกมแข่งรถนะครับ ก็ถือว่าตอบสนองได้ค่อนข้างแม่นยำเลยนะครับ นี่ครับก็ยังมีอีกแอปหนึ่งนะครับผมก็ตัวนี้สามารถ นับจังหวะเวลาเราวิ่งได้นะครับก็ถ้าเกิดเราวิ่งก็นับจังหวะกี่ครั้งกี่นาทีเราวิ่งกี่รอบเราวิ่งกี่ชั่วโมงสามารถ เวลาเราวิ่งเอาไปใช้แอปตัวนี้ ได้เลยครับผมลองดูนะครับ นี่ครับจะเห็นไหมครับตัวเลข ด้านบนจะขึ้นมาเป็นทีละ step นะครับ นี่ครับ นี่เขย่ามากก็ ยิ่งขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมครับ ครับผมแอปตัวนี้ใช้ได้จริงครับผมลองเอาไปใช้ดูนะครับ ก็ลูกค้าท่านใด อยากให้ผมรีวิวตรงไหนก็สามารถ inbox เข้ามาได้เลยครับผมก็จะรีวิวให้ โอเคนะครับ สวัสดีครับ